สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 9 กันยายน 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐได้แถลงว่าพวกเขาจะสนับสนุนโครงการพัฒนาเสื้อผ้าแปลกแหวกแนวผสมผสานเทคโนโลยีดิจิตอลที่หลากหลายในขณะที่มันมีศักยภาพต่างๆที่สามารถใช้ในปฏิบัติการสอดแนมล้วงความลับได้อีกด้วยโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่จะดูแลโดยสำนักงานด้านโครงการวิจัยข่าวกรองขั้นสูงหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐซึ่งมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษด้านการวิจัยที่มีความเสี่ยงสูงแต่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าเจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่าความพยายามนี้มีเป้าหมายคือการสร้างเสื้อผ้าที่ให้มีความรู้สึกและทำหน้าที่เหมือนกับเสื้อผ้าสำเร็จรูปอื่นๆทั่วไปแต่มันจะสามารถบันทึกเสียงวิดีโอและข้อมูลพิกัดทางภูมิศาสตร์เป้าหมายสูงสุดของเทคโนโลยีนี้คือช่วยเหลือบุคคลหนึ่งและทีมตอบสนองชุดแรกที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายและเต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างเช่นจุดเกิดเหตุอาชญากรรมในพื้นที่ที่แสวงหาหลักฐานหรือว่ารวบรวมพยานเพื่อทำคดีหรือว่าตรวจสอบอาวุธที่อาจทำให้ไม่ปลอดภัยหรือไม่สามารถป้องกันตนเองได้สำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐได้มอบสัญญาในโครงการนี้ให้องค์กร 5 แห่ง หนึ่งในนั้นรวมถึง SRI International องค์กรวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่แสวงหาผลกำไรรวมถึงสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือว่า MIT และบริษัทเอกชนจากข้อมูลของกระทรวงกลาโหมสหรัฐพบว่าตอนนี้ได้รับสัญญาสำหรับการพัฒนา Smart e-Pen มูลค่า 11.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐและ 10.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางความคาดหมายว่างานวิจัยจะแล้วเสร็จในเดือนมกราคมปี 2025 ขณะที่มูลค่าของสัญญาอีก 3 องค์กรที่เหลือไม่ได้รับการเปิดเผยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้หน่วยข่าวกรองสหรัฐนั้นได้มีการทุ่มงบประมาณในการพัฒนาเสื้อผ้าสำหรับสอดแนมซึ่งคนปกติทั่วไปก็ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วแต่เสื้อผ้าที่เขากำลังพัฒนานั้นสามารถที่จะบันทึกเสียงบันทึกภาพเพื่อส่งตรงไปให้ต้นสังกัดในการนำเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ซึ่งก็ถือว่านี่เป็นอีกพัฒนาการหนึ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยกำลังมุ่งหวังที่จะใช้ในการสอดแนมนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศชอบเรื่องราวเทคโนโลยีต่างๆนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามช่องTHA internews เอาไว้และในทุกๆวันเรามีเรื่องราวข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ชมได้ติดตามกันครับ